วัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะ เจ้าของเพจตลาดผักออร์แกนิก Digital Marketing ค่ะ พี่กุ้งนะคะ หลังจากที่ได้เรียนฟรีหน้าเพจกับโค้ชโอป้า แล้วก็เป็นลูกศิษย์ในคอร์สแหกหัวรวยด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกได้เลยว่าผลลัพธ์ที่มันได้ในชีวิตอะค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่าพี่กุ้งเป็นคนหนึ่งที่ จะบอกว่าเป็นปัญหาที่เหมือนคนอื่นๆไปนะคะ ก็คือมีภาระหนี้สิน เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นภาระที่หนักแล้วนะ เราไม่เคยนับความสำเร็จของตัวเองว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาแล้ว ไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ชอบดูถูกตัวเอง แต่วันนี้เรากลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็ เฮ้ยฉันเคยเป็นคนเก่งคนนึงนะที่ทำอะไรต่างๆสำเร็จมาอย่างมากมายค่ะ มันทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตของพี่กุ้งณปัจจุบันนี้นะคะ ผลลัพธ์เปลี่ยนไปจาก จะบอกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้นะคะ เรามีโอกาสทางการค้าลูกค้า วิ่งเข้าหาเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากหน่วยงานราชการที่มอบให้กับเรา จะบอกว่าซึ่งแต่ก่อนมันไม่ใช่เป็นแบบนี้นะ ย้อนไปเมื่อ1 ปี 2 ปีที่แล้วอะค่ะ พี่กุ้งไปหาหน่วยงานราชการหรือไปที่ไหนไม่มีใครอ่ะเขาต้อนรับ ด้วยพลังงานนะคะ ด้วยพลังงานด้วยไปแบบห่อตัวห่อไหล ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้แล้วไป present ให้คนอื่นฟัง ให้ลูกค้าฟัง ให้หน่วยงานราชการฟัง ก็ไม่ได้มีใครเขาอยากจะช่วยเหลือหรืออะไรเราอะค่ะ เหมือนเราไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ สิ่งดีๆต่างๆที่มันเข้ามาค่ะ มันไม่ใช่เงินนะคะโค้ช แต่ว่าโอกาสดีๆอ่ะมันมีมูลค่ามากกว่าเงินที่กำลังจะเข้ามาด้วยซ้ำ อันนี้ตีมูลค่าไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณโค้ชโอป้ามากๆเลยนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆนี้ให้แล้วก็ อุตส่าห์นอกโค้ชให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะคะ เชื่อได้เลยว่าพี่กุ้งเองก็จะเป็นผลลัพธ์หนึ่งให้กับโค้ชนะคะ ว่าจากคนที่ติดลบพี่กุ้งสร้างธุรกิจด้วยกำปั้นที่แบบชีวิตติดลบมากๆนะคะ แล้ว ในวินัยในการเก็บเงินซึ่งไม่เคยมีเลย เพราะว่าไม่เคยมีเงินเหลือ แต่ตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีวินัยในการเงินเพิ่มมากขึ้น รู้จักการบริหารเงิน การเก็บเงิน การออมเงินนะคะ ก็ทุกๆด้าน ในชีวิตทุกๆมิติค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณโค้ชโอป้ามากค่ะ ขอบคุณค่ะ